ที่เขาอะสี่ร้อย
ซ้ายซ้ายซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่งเติมซ้ายเติมซ้ายซ้ายซ้ายออกมาแล้วนิวโอ้โหอย่างเร็ววงวง เล่นเลยนิว นิวเล่นอีกนิว สวย ดึงตัวเองมา สวย สวยสวยน้อง เหลือตัวเดียวเออเจอละ สวย
โอเคนะครับ สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนแล้วก็สวัสดีชาว FreeFire Garena คนดูทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้มาเจอกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ สุ่มไปเจอ rank แกรนด์มาสเตอร์ สี่ร้อยสี่สิบ กว่าดาว บอกเลยเล่นอย่างตึง แต่ยังไงก็ผลออกมาก็รอมอนะครับ แต่ก็ไม่รู้คือรอมอคืออะไรนะครับ แต่ก็นะครับดูให้จบนะครับ ก่อนจะดูคลิปก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ใครที่ยังไม่กดฝากจิ้มกดให้หน่อยละกัน ดูให้จบนะครับอืม
Two thousand years later.
อุ้ย เยี่ยมมาหลอน
Kill. First blood.
ตกใจชิบหายเอ้ย
Double kill. First blood.
First blood. Double kill.
Two thousand years later.
โห
เล่นเล่นเล่นสองยึดก็ได้
หืม
ดูที่ต่อว่ะสี่ร้อย
ซ้ายซ้ายซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่งเติมซ้ายเติมซ้ายซ้ายซ้ายออกมาแล้วนิวโอ้โหอย่างเร็ววงวง เล่นเลยนิว นิวเล่นอีกนิว สวย ดึงตัวเองมา
First blood.
สวย สวยสวยน้อง ไม่สำคัญไง ก็สำคัญเลยอย่าไปน้อยจงน้อยใจ
Double kill.
อยู่ไหนอยู่ไหน เหลือตัวเดียวเออเจอละ สวย จะวิ่งหนีไกลเกินนิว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 อยู่นิ่งก่อนนิว ตกไกลเจ็บมากตกไกลเจ็บมากนิวนิวมีตัวมาชาร์จนิวโอ้หลังมาน้องวงวงวงน้องวงวงซุปวงซุปมีไหม
First blood.
สวยหนีเลย โอ้โหเฮ้ยไม่โดนวะสวยเจ็บมากนะตัวน่ะสวยเหลือตัวเดียว พี่ได้พี่ได้หนึ่งซุปพี่ได้ กระโดดซุปพี่หน่อยน้องเออ สวย
Kill.
นี่มีแรม
สไน สไนเจ็บ น้องดูซ้ายพี่หน่อยน้องไปเล่นซ้าย เล่นเล่นเล่น
จะลองพี่
นิวมีตัวมาซ้ายนิว หลังนิว ไม่กลัวไม่กลัวนิวโค้ไปอยู่
First blood. Double kill.
มาดิ
ขอชนะหน่อย
สองตัว มาหน่อยโอ้โหเยอะสามตัวสามตัวเลยนะ ตรงเนี้ยตรงนี้สามตัวซิดคู่สอง
First blood.
ใจเย็น นิวนิวเล่นเล่น นิวนิว สวย จบให้เร็วจบให้เร็วตัวเดียว สวยซุปตัวเองได้
Double kill.
นิวระวังหลัง เออใจเย็นค่อยๆเล่น
โอ้
วงวงนิวมิววงวงเพื่อนนิว นิว ไอ้กระตุกอะไร ไปต้องฐานแล้วได้นะ มันให้ดีเลย์หมดเลย ซ้ายมีนะซ้ายไกลมีหนึ่งนะตรงตรงกลางอ่ะ
แค่ขุดตาย
ตัวเอดับสองนะ เฮ้ยเอดับหนึ่งแล้วก็ โอ้ยมีตัวว่ะ กาทองอยู่ฝั่งนี้ กาทองเล่นสไนน้อง โอ้ยมึงรู้ได้ไงอ่ะ สวยน้องรีบจบ
Double kill.
น้องเจ็บมากน้องเล่นเลยน้อง ตัวนั้นอ่ะ
อยู่นี่น่ะ
ไอ้วอลฟ้าเนี่ย โอ้โห โอ้ยไอ้ไม่ติดเอาดิตัวเดียวน้อง
Double kill.
สวย